คือพี่อั้มลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมด้วยใช่ไหมคะพี่อั้มเห็นว่า
ใช่ครับก็ว่าง <coughs> ก็ว่างก็ไปไปตลอดอย่างเช่น ช่วงนี้กองละครก็จะค่อนข้างถ่ายทำกันลำบากนิดนึงเพราะติดน้ำติดฝนด้วยติดน้ำท่วมด้วยวันไหนที่ไม่มีกองผมก็จะไปไปช่วยที่ ที่ไปมาก็มีชัยนาทมีอยุธยาครับ
ค่ะ ได้ไปที่ไหนอะไรยังไงมาบ้างคะลงพื้นที่จริง
ที่ชัยนาทเนี่ยก็ได้ไปในช่วงที่ท่วมแรกๆนะครับแล้วก็อยุธยาเพิ่งไปมาเมื่อวันอาทิตย์ไป วันที่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งเมืองมันคือจริงๆมันก็ถือว่าเป็นวิกฤต มันโกลาหลแล้วก็ต้องอพยพคนกันยังมีคนที่ยังติดอยู่อยู่ตามหมู่บ้านที่ไกลๆของอำเภอเมืองอีกเยอะครับซึ่งอาหารเนี่ยไปไม่ถึง ถุงยังชีพต่างๆก็ไปไม่ถึงแล้วก็ความช่วยเหลือก็ค่อนข้างไปลำบากเพราะน้ำมันเชี่ยวแล้วก็แล้วก็แรงมากครับ
หลังจากนี้จะชวนพี่นัทไปด้วยไหมคะ
ไปกันมาแล้ว
อ่า
เออหลังจากนี้อีกอะค่ะ
อ๋อคือจริงๆก็ไปไปก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆไปด้วยกันคือไปกันเองคือผมว่างคุณนัทว่างก็แบบเออรอรวบรวมของจากเพื่อนๆแล้วก็ขอของถุงยังชีพจากทางช่องสามแล้วเราก็ไปกัน
ไปที่ไหน
ไปไปไปอยุธยานี่แหละครับไปตรงอำเภอเมืองเลยคือไปลุย ลุยกันตั้งแต่ ตั้งแต่เท่าที่รถจอดได้แหละครับแล้วก็ลากของลากเรือไปลงลงลงเรือแล้วก็มีรถอาสาสมัครไปช่วยกันครับ
ชาวบ้านก็เห็นเราแบบซุปเปอร์สตาร์เป็นอะไรแบบเขากำลังใจเขาดีขึ้นไหมคะเขามีปฏิกิริยาอะไรยังไงบ้าง
คือก็น่ารักวันนี้เขาเขาก็บอกว่าเราสู้ๆนะคือเขาเห็นแดดร้อนเห็นอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าผมต้องบอกพี่มากกว่าพี่สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ คือคือมีกำลังใจไม่ว่าจากจากใครก็แล้วแต่ที่หน่วยงานไหนต่างๆก็แล้วแต่ผมว่าเขาก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับคนที่เขาประสบภัยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจาก หน่วยงานรัฐหรือว่าเอกชนหรือแม้แต่กระทั่งในในวงการบันเทิงเราก็มีมีหลายๆหน่วยหลายๆหลายๆค่ายหลายๆท่านไปครับ
ค่ะเห็นเห็นที่แบบว่าคนไปช่วยแล้วประสบอุบัติเหตุด้วยในการที่ไปช่วยอุทกภัยพี่อั้มจะแบบฝากอะไรเป็นห่วงไหมคะคนที่ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ <coughs> ก็สถานการณ์คือตอนนี้มันค่อนข้างรุนแรงนิดนึงไม่ว่าจะเป็นน้ำที่เข้าไป เอ่อหน้างานตรงนั้นน้ำมันแรงมากคือถ้าเกิดใครจะไปหรือยังไงเนี่ยก็อยากให้ให้ safety first ก่อนนิดนึงถ้าเกิดไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยากให้ใส่ชูชีพหรืออะไรก่อนผมคิดว่ามันแค่เล็กๆเมื่อไปถึงตรงนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็อันตรายมากเนี่ยก็ ดูแลตัวเองกันนิดนึงด้วยครับ
ผลกระทบมีอะไรบ้างไหมคะที่ส่งผลต่องานโดยตรงนอกจากกองขุนศึกจะยกบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อก็ไม่ได้มีอะไรนะครับนอกจากนอกจากกองเนี่ยแหละครับที่เราถ่ายไม่ค่อยได้เพราะว่าติดเรื่องน้ำท่วมอย่างเช่น location มันก็มีมันก็มีน้ำเข้ายังไม่สามารถถ่ายทำได้ครับ
และบ้านที่บ้านพี่อั้มนี่คือได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
ก็ท่วมครับที่บ้านผมเองก็ท่วมอย่างวันนั้นไปอยุธยาก็ขับลุยน้ำท่วมจากที่บ้านออกไปก่อนอะไรเงี้ย
บ้านอยู่ตรงที่
บ้านอยู่ตรงแถวลาดพร้าวครับลาดพร้าวเสนาแถวนั้นนะมันก็จะมี เอ่อช่วงแรกยังไม่ได้โดนแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยวันวันสองวันนี้ต้องเช็คต้องเช็คกันรายละเอียด อัปเดตกันนิดนึงครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงเหมือนกัน